ตัวนี้พี่เพิ่นเอาไปใส่ปาล์ม ปาล์มพันกว่าต้นเนาะพี่เนาะ ครับหัวหน้า แสดงมันสิโยนออกมาถ้ามันขอบพี่มันบ่ครับ
มันโยนไม่ทั้ง มันหน่อยตะหวาน
สวนสวน อ๋อมันหน่อยตะหวานครับโอ้มันสิออกไปทั้งบุญ อืม พันกว่าต้นปาล์มสิบกว่าปี ครับซับเนี่ย ตอนนี้นี่ผลผลิตได้ประมาณเทื่อละจักเที่ยวครับเทื่อละจักตัน
ตอนนี้ มันไหนบนเพราะว่าตอนนี้ผมอยากจะทับโจรครับ
โอ้เอา นี่คนหลักเลยมั้ง
โอ้ยโจรโจรหลายแน่ครับ
โอ้ย
แต่ก่อนนะแปลงหนึ่งผมได้อยู่ หาหกตันแล้ว
อืม
สามร้อยกว่าต้นแต่ปีนี้ ยังอยู่อยู่สองตันสามตัน
อืมปาล์มเป็นราคากับนี่ขโมยขโจร
ครับโจรโจรโอ้ยโจรหลายเนี่ย
<laughs> เอาหลอดไว้เลยไปลงเลย
ก็ขนาดเอาคนไปเฝ้าเขาก็ยังเอาอยู่
โอ้ย
โจร
อีหยังเป็นราคาเนี่ยยางเป็นราคาก็มีปัญหาเนาะปาล์มก็คือกัน ครับตอนนี้พี่เอาจักสอบครับพี่
อยู่ที่ตก
ยี่สิบหกสอบนะครับ เอาก็ใส่เทคนิคก็คือใส่ทั้งถ่ายสูงๆแน่เนาะครับเนาะแล้วก็ใส่บอนี่โบลอนเสริมเข้าไปนํครับนี่คือเทคนิคการเฮ็ดปาล์มอำเภอน้ำยืนเนาะนะครับ